เรื่อง ไซปอหยี บทที่ห้าสิบเก้า เมื่อทั้งสองฝ่ายได้ร่วมรัก ชมเชยเป็นชู้กันสมความปรารถนาแล้ว ที่อังลุยก็พูดขึ้นด้วยความดีใจว่า อย่าว่าแต่ทัพเล่าคังอ๋องจะมีกำลังแต่เพียงเท่านี้เลย ต่อให้ยกมามากกว่านี้อีกสักสองสามเท่า ข้าพเจ้าก็สามารถจะป้องกันเมืองหลวงไว้ได้ เล่าฮองเฮากำลังหลงรักที่อังลุยจึงว่า เวลานี้ไม่ว่าการสิ่งใด ข้าพเจ้าขอมอบอาญาสิทธิ์ให้ท่าน จัดทำสารพัดทุกอย่าง หากผู้ใดขัดขืนไม่เชื่อฟังคำ ท่านก็จงลงโทษเสียตามความผิดเถิด ที่อังลุยได้ฟังยิ่งเพิ่มความดีใจ คิดว่าอีกไม่ช้า ตนคงจะได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินขึ้นบ้างเป็นแน่ ขอผลัดไว้รอให้กำจัดเล่าคังอ๋องเสียก่อนเท่านั้น ส่วนหัวเมืองขึ้นต่างๆซึ่งยังกระด้างกระเดืองอยู่ คงจะปราบปรามได้ราบคาบลงโดยเร็ว คิดแล้วจึงสัพยอกหยอกเย้าเล่าฮองเฮาพลางพูดว่า นับแต่บัดนี้เป็นต้นไป เนี่ยเนี้ยไม่ต้องวิตกถึงการสิ่งใดอีกต่อไปแล้ว ซึ่งข้าพเจ้าจะรับเป็นธุระช่วยจัดทำเองทั้งสิ้น ขอแต่เนี่ยเนี้ยจงคอยปรนนิบัติข้าพเจ้าให้เป็นที่สุขใจอย่างเดียวเท่านั้นเป็นพอ ที่อังลุยพูดแล้วรีบกลับออกไป ยกทหารเมืองปากฮวนกองทัพหน้าเข้ามาในเมืองหลวงหมดสิ้น และเตรียมการจัดทหารเหล่านั้นสมทบกับทหารในเมืองหลวง ขึ้นรักษาหน้าที่เชิงเทินเพิ่มเติมอีกเป็นสามารถ ฝ่ายนางม่อฮู้เจีย เมื่อเห็นข้าศึกตีหักเข้าไปในค่าย พาพระเจ้าสองหลีจงฮ่องเต้เสด็จหนีไปได้แล้วก็มีความเสียใจ รีบเอาความนั้นไปแจ้งแก่เล่าคังอ๋องอย่างค่ายใหญ่ละว่า ข้าพเจ้าจะขอยกติดตามไปจับไอ้พวกข้าศึกมาให้จงได้ พอเล่าคังอ๋องพยักหน้าจะอนุญาตให้ ก็พอดีมีนายทหารฮวนคนหนึ่งเข้ามาแจ้งว่าที่อังหลุยได้ยกกองทัพหน้าเข้าไปในเมืองหลวงหมดแล้ว และเห็นทางเมืองหลวงปิดประตูทุกประตู เตรียมการป้องกันไว้เป็นสามารถ ไม่ทราบว่าจะคิดอ่านดีหรือร้ายประการใด เล่าคังอ๋องได้แจ้งเช่นนั้นก็มีความโกรธแค้นขึ้นมาทันที กระทืบเท้าพลางพูดด้วยเสียงอันดังว่า ชรอยอิทิอังลุยคงจะเอาความลับของเราไปบอกแก่อีลูกสาวเราให้รู้เรื่อง แล้วคิดอ่านป้องกันเมืองหลวงไว้ดอกกระมัง ฉะนั้นเราจะต้องเร่งคิดอ่านตีหักเข้าไปให้จงได้ และใครจะรับอาสาบางเรา นางมอฮูเจียนางเซียวเซียนจัวนางยี่หนึ่งเกยปีศาจสามนางนั้น มีความอาฆาตที่อ้างลุยมาช้านานแล้ว และประกอบด้วยต่างนางกำลังคิดใครจะให้เล่าคังอ๋องเป็นพระเจ้าแผ่นดินขึ้นครองเมืองหลวง จึงเมื่อได้ฟังดังนั้นก็ชิงกันรับอาสาว่า ข้าพเจ้าจะคุมทหารยกเข้าตีเอาเมืองหลวงให้จงได้ ส่วนพระเจ้าสองหลีจงฮ่องเต้กับพวกซึ่งหนีไปนั้นเปรียบประดุจลูกไก่อยู่ในมือ ซึ่งจะตามไปจับเมื่อใดก็คงจะได้โดยง่าย จึงสมควรรอเอาไว้คิดอ่านต่อภายหลัง เล่าคังอ๋องได้ฟังก็เห็นชอบด้วย จึงอนุญาตให้ปีศาจสามนาง คุมทหารยกเข้าตีเมืองหลวงให้แตกโดยเร็ว ปีศาจสามนางก็ยกทหารออกจากค่ายเข้าตีเมืองหลวงคนละด้าน คือนางม่อฮูเจียยกเข้าตีทางทิศเหนือ นางเซียวเซียนจัวยกเข้าตีทางทิศตะวันออก นางยี่หนึ่งเกยยกเข้าตีทางทิศตะวันตก ส่วนทางทิศใต้นั้นว่างอยู่ เล่าคังอ๋องจึงให้โลเจงเคียมคุมทหารอีกกองหนึ่งยกเข้าตี ที่อังลุยอยู่ในเมืองหลวงได้แจ้งดังนั้นก็ให้ทหารบนเชิงเทินยิงเกาทันกราดด้านหน้าไว้ประดุจหาฝนต้องทหารเมืองปักฮวน บาดเจ็บล้มตายไปเป็นอันมาก ปีศาจสามนางเห็นเช่นนั้นก็มีความโกรธ จึงต่างอ่านมนต์ให้บังเกิดเป็นลมพายุ พัดเอากรวดทรายมาเข้าในตาทหารในเมืองหลวง แล้วขับทหารเมืองปักฮวนที่เหลืออยู่นั้นบุกรุกเอาบันไดพาด จะปีนป่ายขึ้นปล้นทางกำแพงเมือง ทหารในเมืองหลวงถูกกรวดทรายเข้าในตา ต่างก็พากันไม่เป็นอันจะสู้รบ และกลัวข้าศึกจะขึ้นมาทำร้ายเอาจึงต่างวิ่งหนีสับสนกันเป็นอลหม่าน ที่อังลุยเกรงข้าศึกจะเข้าเมืองได้ ก็หยิบเอาปอเกียมมีดวิเศษออกอ่านมนแล้วขว้างไป ทันใดนั้นลมพายุที่พัดเอากรวดทรายมาก็พลันเหือดหาย และมีดวิเศษยังเที่ยวรุกไล่ทำร้ายทหารเมืองปากฮวนล้มตายลงอีกระเนระนาด ปีศาจสามนางยิ่งมีความโกรธแค้น จึงต่างอ่านมนต์ให้บังเกิดเป็นเมฆหมอกมืดคลุ้ม แล้วต่างสำแดงฤทธิ์เพ่นขึ้นบนกำแพงเมือง แกว่งอาวุธเที่ยวไล่ฆ่าฟันทหารในเมืองหลวง บาดเจ็บล้มตายและแตกกระจาย ที่อังลุยเห็นเช่นนั้น จึงอ่านมนต์บังคับให้มีดวิเศษนั้น บังเกิดแสงสว่างดุจสายฟ้าเที่ยวรุกไล่ทำร้ายปีศาจทั้งสามนาง ปีศาจทั้งสามนางต้านทานอำนาจมีดวิเศษไม่ได้ ก็จำต้องอ่านมนต์หายตัวหนีกลับไปค่าย ทหารเมืองปากฮวนเห็นนายหายไป และขณะนั้นถูกทหารในเมืองหลวง ระดมยิงเกาทันหนักเข้าก็พากันแตกตื่นตกใจ รีบถอยหนีไม่เป็นกระบวน บางถอยหนีไม่ทันก็ถูกลูกเกาทันและมีดวิเศษ ทำร้ายเอาบาดเจ็บล้มตายลงอีกมากมาย ส่วนทหารของโลเจงเขียมก็เช่นเดียวกัน ไม่เห็นว่ามิสามารถจะตีหักเข้าไปในเมืองหลวงได้แล้ว ก็จำต้องพากันถอยหนีกลับเข้าค่าย ที่อังลุยได้ชัยชนะจึงเรียกมีดวิเศษกลับ แล้วรีบเข้าไปในพระราชวัง เล่าถึงการรบพุ่งให้เล่าฮองเฮาฟังละว่า พวกทหารของเล่าคางอ๋องจะมีดีมาสักแค่ไหน พอข้าพเจ้าปล่อยมีดวิเศษออกไปก็พากันล้มตายประดุจมดปลวก และอีนางรูปสวยทั้งสามนั้น ก็ไม่รู้ว่าหลบหน้าหนีหายไปทางไหน ถ้าวันพรุ่งนี้ขืนยกออกมารบอีก ข้าพเจ้าจะต้องจับเอาตัวมาเป็นภรรยาให้ได้สักคนหนึ่ง เล่าฮองเฮาได้ฟังก็พลันบังเกิดความหึงหวงพลางว่า การที่ท่านออกไปรบครั้งนี้ ก็เพื่อปรารถนาจะได้อีพวกคนสวยเหล่านั้นมาเป็นภรรยาดอกหรือ ถ้าข้าพเจ้ารู้แต่แรกแล้วจะไม่ยอมเสียตัวแก่ท่านให้ป่วยการ สู่อุตสาคุมทหารเปิดประตูเมืองยกออกไปรบเพื่อยอมตายเสียเองจะดีกว่า ที่อังลุยหัวเราะพลางว่า ข้าพเจ้าพูดล้อเนียเนียเล่นดอก ถ้าข้าพเจ้าคิดจะได้อีนางสามคนนั้นมาเป็นภรรยาจริงแล้ว ไหนเลยจะมารับอาสาเนียเนียทำการต่อสู้รบกับมันให้เสียเวลา ว่าแต่วันพรุ่งนี้เถิด ถ้ามันไม่ยกออกมารบอีกข้าพเจ้าจะต้องคุมทหารออกไปท้ารบถึงหน้าค่าย และจะพยายามจับอีนางสามคนซึ่งมันเป็นตัวการยุแย่ท่านบิดาของเนียเนี้ยมาให้จงได้ และเนียเนี้ยจะลงโทษแก่มันประการใดก็ตามทีเถิด เหล่าฮองเฮาได้ฟังค่อยคลายความหึงหวง จึงสั่งพวกนางกำนันให้จัดโต๊ะสุราอาหารมาเลี้ยงกัน ครั้นอิ่มหนำสำราญแล้วก็ต่างชวนกันเข้านอน และเล่าฮองเฮานั้นเป็นผู้เจนจัดในเชิงปรนนิบัติยั่วยวน แม้แต่พระเจ้าสองหลีจงยังทรงลุ่มหลงอยู่ช้านาน เมื่อที่อ้างลุยได้มาชมเชยแล้วจึงยิ่งรู้สึกปลาบปลื้มและเพลิดเพลินใจเป็นยิ่งนัก ฝ่ายนางม่อฮูเจียนางเซียวเซียนจัวนางยี่หนึ่งเกยปีศาจสามนางกลับมาถึงค่าย และเสียชีวิตทหารไปมากมายก็มีความเสียใจ ต่างร้องไห้เข้าไปทูลกับเล่าคังอ๋องว่า ไอ้ที่อ้างลุยมันดีแต่ใช้มีดวิเศษมีอำนาจไร้แรง พวกข้าพเจ้าสู้ไม่ได้จึงต้องพากันหนีมา ถ้าไม่คิดกำจัดไอ้ที่อ้างลุยให้ได้เสียก่อนแล้ว ก็เป็นการยากนักที่จะได้เมืองหลวง ฉะนั้นพวกข้าพเจ้าจะต้องพยายามคิดอ่านแก้แค้นมันให้จงได้ เหล่าคังอ๋องรวบร่างปีศาจสามนางมากอดรัด และหาผ้ามาเช็ดน้ำตาให้พลางพูดปลอบโยนว่า พวกเจ้าอย่าเพิ่งด่วนเสียใจ จะคิดอ่านแก้แค้นอย่างไรก็จงเร่งกำจัดเสียเถิด มาดว่าเราได้เมืองหลวงแล้วจะตั้งแต่งพวกเจ้าให้มียศศักดิ์สูงใหญ่ยิ่งกว่าคนทั้งปวง ปีศาจสามนางเห็นเล่าคังอ๋องไม่โกรธ ก็ต่างช่วยกันปรนิบัติยั่วยวน ให้เล่าคังอ๋องหลงรักหนักขึ้น แล้วนางยี่หนึ่งเกยปีศาจไก่ป่าพูดว่า ข้าพเจ้ามีพี่ชายร่วมสาบานอยู่คนหนึ่งกำลังฝีมือเข้มแข็ง และมีวิชาเวทมนต์แก่กล้า สามารถใช้ของวิเศษทำร้ายข้าศึกได้หลายอย่าง ข้าพเจ้าจะไปลองวิงวอนให้มาช่วย ซึ่งอย่างไรจะต้องกำจัดไอที่อังลุยผู้คิดทรยศต่อท่านได้เป็นแน่ เล่าคังอ๋องมีความยินดีพูดว่า พี่ชายของเจ้าชื่ออะไรและอยู่ที่ไหน ถ้ามีความสามารถจริงดังว่าแล้วจงเร่งไปเชื้อเชิญมาเถิด แม้ช่วยเราสำเร็จจะตอบแทนบุญคุณให้ถึงขนาด นางยี่หนึ่งเกยตอบว่า พี่ชายของข้าพเจ้าชื่อหงีเปโค อยู่สำนักหน้าเขาโง่ไทสัวทางทิศตะวันตกแขวงเมืองจิตกังเล่าคังอ๋องได้ฟังร้องว่าพี่ชายของเจ้าอยู่ไกลเช่นนั้น กว่าจะไปถึงไม่เสียเวลาช้านานนักหรือ นางยี่หนึ่งเกยหัวเราะและว่า ข้าพเจ้ากับพี่ชายมีวิชาเดินเร็ว ไปมาอย่างช้าสามวันเท่านั้น ท่านไม่ต้องวิตกถึงเรื่องนี้ดอก ว่าแล้วบอกให้นางม่อฮู้เจียกับนางเซียวเซียนจัวให้ช่วยดูแลค่ายของตัวให้ด้วย และคำนับลาเล่าคังอ๋องรีบเดินทางไป พอถึงที่ลับตาคน นางยี่หนึ่งเกยก็อ่านเวทมนต์หายตัวไปอย่างรวดเร็วประดุจลมพัด อันหงีเปโคนั้นสัญชาติเดิมเป็นเสือดาว ครั้นภาวนารักษาศีลมาช้านานรูปร่างก็กลับกลายเป็นมนุษย์ แต่หน้าและศีรษะยังมีลักษณะคล้ายเสืออยู่บ้าง ทางไม่ได้เป็นพี่ร่วมสาบานกับนางยี่หนึ่งเกยแต่ประการใด คงเป็นเพียงรู้จักคุ้นเคยกันมาแต่ก่อนเท่านั้น การที่นางยี่หนึ่งเกยพูดลวงว่าเป็นพี่ชาย ก็เพื่อจะให้เล่าคังอ๋องตายใจ หลงเชื่อว่าเป็นความจริง และจะได้อนุญาตให้ตัวมาพบปะโดยง่าย ครั้นนางยี่หนึ่งเกยมาถึงสำนัก หงีเป็กโฮแลเห็น ก็เชื้อเชิญให้นั่งและทักทายตามสมควร แล้วถามว่า วันนี้เจ้ามาหาเราด้วยกิจธุระอะไรบ้างหรือเปล่า นางยี่หนึ่งเกยถอนใจใหญ่แล้วตอบว่า ข้าพเจ้ามีความทุกข์ร้อน หมายจะมาขอพึ่งท่านให้ช่วยเหลือสักครั้งหนึ่งแต่ยังไม่ทราบว่าท่านจะมีความเต็มใจหรือไม่ หงีเปโคว่าถ้าเรื่องไม่ใช่นอกเหนือหน้าเราก็มีความเต็มใจช่วยเหลือ แต่ถ้าเป็นเรื่องที่ต้องสละศีลธรรมนั่นแหละเรามีความจนใจแท้ ซึ่งเราจะด่วนตกปากรับคำยังไม่ได้ นางยี่หนึ่งเกยว่าทุกวันนี้ข้าพเจ้าไม่เห็นใครจึงบากหน้ามาหาท่าน และน้ำใจท่านจะไม่ช่วยข้าพเจ้าจริงแล้วหรือ งีเปโคว่าเจ้ามีความทุกข์ร้อนสิ่งใดเล่าจงแจ้งให้ นางยี่เหนิงเกยเล่าเรื่องซึ่งเกิดรบพุ่งกันทางเมืองหลวงให้ฟังตลอดละว่า ข้าพเจ้ากับเพื่อนอีกสองคนมีความเจ็บแค้นไอ้ที่อั้งลุยเป็นยิ่งนัก จึงหมายจะขอเชิญท่านให้ไปช่วยแก้แค้นสักหน่อย งีเปโคสั่นศีรษะพลางว่าเราอุตส่าห์ภาวนารักษาศีล บำเพ็ญตัวเป็นผู้บริสุทธิ์สละทางโลกี และไม่คิดจะเบียดเบียนผู้ใดให้เดือดร้อนมาช้านานแล้ว เมื่อเจ้ามาขอร้องให้เราช่วยดังนี้ ย่อมเป็นการตัดความสุขของเราภายหน้าเสียหมดสิ้น จึงมีความเสียใจที่จะช่วยเหลือเจ้าไม่ได้เป็นแน่ อันหนึ่งตัวเจ้าก็อุตส่าห์ภาวนารักษาศีลมาช้านานเช่นเดียวกัน แต่เหตุไฉนจึงไปเกี่ยวข้องกับทางโลกี เรารู้สึกเสียดายคุณความดีแทนเจ้าเป็นอันมาก ฉะนั้นเจ้าจงคิดกลับใจเสียใหม่เถิด อย่าวุ่นวายกับเขาอีกต่อไปเลย นางยี่หนึ่งเกยก็พยายามวิงวอนต่อไปอีก หงีเปโคก็ยืนคำอยู่ว่าไม่ยอมถ่ายเดียว นางยี่หนึ่งเกยก็นึกโกรธเคืองขึ้นมา จึงอ่านมนเป่าไปต้องหน้าหงีเปโค หงีเปโคมิทันระวังตัว ก็พลันบังเกิดความลุ่มหลง มีจิตปฏิพัทธ์รักใคร่ในความสวยงามแห่งรูปร่างของนางยี่หนึ่งเกยนั้นเป็นยิ่งนัก ถึงกับเฝ้าตะลึงจ้องมองดูด้วยความงงงวยหลงไหลไม่วางตา นางยี่หนึ่งเกยเห็นได้ท่าจึงทำยิ้มแย้มยั่วยวน ชวนให้บังเกิดความพิศวาสยิ่งขึ้น แล้วพูดสำออยอีกว่า ถ้าท่านไม่กรุณาแน่แล้ว ข้าพเจ้าจะขอลาฆ่าตัวตายเสียในบัดนี้ พูดแล้วชักกระบี่ซึ่งสะพายติดตัวมาทำท่าจะเชือดคอ หงีเปโคกำลังกำเริบรักอย่างแรงกล้า มิสามารถระงับหักห้ามหัวใจตนเองได้ จึงเพ่นเข้าคว้ากระบี่ไว้ แล้วรูปร่างหนังยี่หนึ่งเกยเข้าแนบอกไว้พลางว่า เจ้าอย่าโทมนัสน้อยใจไปเลย การที่เราแกล้งบิดพริ้วเมื่อตะกี้นี้ก็เพื่อหวังจะลองน้ำใจเจ้าดูก่อนดอก ครั้นจะพูดจาขอความรักออกไปแต่แรกหรือก็รู้สึกกระดากปาก หากเจ้าเต็มใจยอมรับรัก ให้เราได้เชยชมสมความปรารถนาแล้ว อย่าว่าแต่เจ้ามาขอร้องเพียงเท่านี้เลย ขอให้ยิ่งกว่านี้เราก็มีความเต็มใจจะช่วยเหลือทุกเมื่อ นางยี่หนึ่งเกยว่า ถ้าท่านรักข้าพเจ้าจริงแล้วก็มิควรจะบิดพริ้วอยู่ให้เสียเวลา เพราะถ้าขืนช้าไป ไอ้พวกข้าศึกมันคงยกออกมาทำลายค่ายทหารเมืองปากหวนพินาศลงหมดเป็นแน่ ว่าแล้วปล่อยให้หงีเปโคชมเชยตามชอบใจ งีเปโครู้สึกปลาบปลื้มปิติจนลืมคุณธรรมความดี ซึ่งตนได้อุตส่าห์ภาคเพียรมาช้านานแล้วนั้นเสียสิ้น ถึงกับพูดอวดอ้างด้วยเสียงอันดังว่า ไอ้ที่อังลุยมันมีปอเกียมมีดวิเศษก็ได้แต่ทำร้ายคนที่มีวิชาน้อยกว่า ถ้าเป็นเราบ้างประเดี๋ยวเถิดคงจะได้เห็นดีกัน พูดพลางจัดแจงแต่งตัว ฉวยลูกตุ้มใหญ่อาวุธคู่มือจะออกจากสำนัก นางยี่เนืองเกยเห็นเช่นนั้นก็ทวงว่า ถ้าท่านไปถึงค่ายทหารเมืองปักควรแล้วอย่าพูดว่า เราเป็นผัวเมียกันให้ใครรู้เป็นอันขาด จงบอกว่าเราเป็นพี่น้องร่วมสาบานกัน ถ้ามิฉะนั้นตัวท่านซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นผู้วิเศษ ก็จะพลอยเสื่อมเสียเกียรติยศไปด้วย งีเปโคได้ฟังกลับชอบใจพูดว่า เจ้าเตือนสติให้แก่เราดังนี้ดีมาก ซึ่งจะหาใครเป็นคู่ชีวิตเหมือนเจ้าอีกต่อไปเห็นจะมิได้แล้ว พูดขาดคำรีบออกจากสำนัก เรียกก้อนเมฆมาเหยียบเหาะไปด้วยกันทั้งสองคน ฝ่ายนางโซกุยหุย เมื่อถูกเล่าฮองเฮากับพวกนางกำนันกลุ่มรุมกันทำร้ายเอา ถึงแก่สลบและจับตัวมัดไปทิ้งไว้ในอุโมงค์แล้ว ก็ร้อนถึงเง็กเซียนฮองเต้ ส่งพิเคราะห์ดูเห็นว่าโซกุยหุยเป็นคนซื่อสัตย์ เวลานี้กำลังอยู่ในระหว่างเคราะห์ร้ายมากแต่ยังไม่ถึงที่ตาย ซึ่งจะต้องไปเป็นคู่ทุกข์สุขกับพระเจ้าสองหลีจงฮ่องเต้ต่อไปอีก จึงมีเทวบัญชาให้เจ้าโถตีซึ่งรักษาอยู่ในสวนดอกไม้หลังพระราชวังนั้น อุ้มเอาตัวโซกุยหุยออกจากอุโมงค์ ไปทิ้งอยู่ที่ริมทางเดินในป่าแห่งหนึ่ง แล้วเอายาเซียนตันเม็ดหนึ่งยัดใส่ไว้ในปาก ครั้นโซกุยหุยฝืนขึ้นรู้สึกว่าตัวยังถูกมัดอยู่ ก็ตะโกนร้องเรียกให้คนช่วยด้วยเสียงอันดัง เผอิญอังอี้อ๋องบุญจงหวยกับบรรดานายทหารทั้งปวง พาพระเจ้าสองหลีจงฮ่องเต้เสด็จไปทางนั้น ส่งแววได้ยินเสียงหญิงร้องอยู่ริมทาง จึงแวะเข้าไปทอดพระเนตร เห็นโซกุยหุยพระสนมเอกของพระองค์ก็ตกพระทัย รีบเสด็จลงจากหลังม้า ตรงเข้าแก้มัดให้แล้วตรัสถามว่า เหตุไรเจ้าจึงมานอนอยู่ดังนี้เล่า โซกุยหุยถวายคำนับ พลางกราบทูลเรื่องซึ่งถูกเล่าฮองเฮาทำร้ายเอาจนสลบไปแล้วว่าการที่ข้าพเจ้าออกจากพระราชวังมาอยู่ที่นี่ จะเป็นด้วยเหตุใดไม่แจ้ง เพราะข้าพเจ้าไม่รู้สึกตัวเลย พระเจ้าสองหลีจงฮองเต้ได้ฟังดังนั้น ก็ทรงพิโรธเล่าฮองเฮาเป็นยิ่งนักตรัสว่า อีปีศาจนี้ร้ายกาจมาก มันทำแก่เราแล้วยังไม่สะใจ ซ้ำยังทำร้ายเจ้าถึงเพียงนี้อีก ซึ่งจะต้องพยายามคิดแก้แค้นมันให้ได้สักวันหนึ่ง และตัวเจ้าก็นับว่ายังมีบุญวาสนาอยู่ เทพยดาฟ้าดินจึงช่วยให้มาพบปะกับเรา ตรัสแล้วเข้าประคองโซกุยหุย ให้ลุกขึ้นมาขี่ม้าอีกตัวหนึ่ง และให้ตามเสด็จไปในกองทัพนั้นด้วย ครั้นถึงเมืองซัวไซ จูงักเลี้ยงจึงจัดที่ทาง ให้พระเจ้าสองหลีจงฮ่องเต้ประทับเป็นสุขสบาย แล้วทรงปรึกษาการศึก ที่จะคิดตีเอาเมืองหลวงกลับคืนมาให้จงได้